ว่าคนขายประกันน่ะน่ากลัวอะไรอย่างนี้ <laughs> ต้องถามว่า คนขายประกันแบบไหนที่เคยเจอมา ถ้าสมมติว่าเราเคยมีประสบการณ์แบบไปเจอคนตามตื้อคนพยายามที่จะขายพูดไม่หยุด แล้วก็บอกให้เราต้องซื้อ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  อันนั้นน่ะมันอาจจะช็อกความรู้สึก อาจจะทำให้เรารู้สึกกลัวขึ้นมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าคนขายประกันที่เขาดีจริงๆเนี่ย จริงๆเขาคือเพื่อนแท้ของเราได้คนหนึ่งเลยนะ ที่เขาจะช่วยปกป้องเราในวันที่เราลำบาก เพราะว่าชีวิตของคนเราอะค่ะ มันไม่ได้มีปุ่มย้อนกลับ วันที่เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ย ประกันอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่จะช่วยชีวิตคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณได้มากที่สุดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนขายประกันนะคะ ไม่ใช่ขายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่เป็นการช่วยดูแลและออกแบบแผนที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณ ในงบประมาณที่คุณวางแผนไว้ ในแผนความคุ้มครองที่คุณอยากได้ หรือถ้าเป็นเรื่องของโรคร้ายแรง มีความกังวลใจว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาจะวางแผนรับมือยังไง เนี่ยคือหน้าที่ของคนขายประกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้เลยนะคะ ว่าประกันเนี่ยเท่ากับความอุ่นใจในวันที่ไม่แน่นอน อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจให้กับคนขายประกันดีๆสักคน แล้วคุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะการที่คุณจะมาเป็นคนขายประกันได้ในวันนี้ คุณต้องผ่านการอบรมนะคะ เรียนรู้ทั้งในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับลูกค้าในแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดใจให้กับคนขายประกันดีๆอีกสักครั้ง คุณอาจจะได้เจอความอุ่นใจที่ไม่เคยเจอมาก่อน